บุคคลใดย่อมยังสัตว์มีชีวิตให้ตกล่วงไปหนึ่ง กล่าวมุสาวาทหนึ่ง ถือเอาทรัพย์ที่บุคคลอื่นที่ไม่ให้แล้วในโลกหนึ่ง ถึงภรรยาผู้อื่นหนึ่ง อนึ่ง บุคคลใดย่อมประกอบเนืองๆซึ่งการดื่มสุราและเมรัย บุคคลนี้ชื่อว่าย่อมขุดซึ่งรากเหง้าของตนในโลกนี้ทีเดียว บุรุษผู้เจริญ ท่านจงทราบอย่างนี้ว่า บุคคลผู้มีบาปธรรมทั้งหลาย ย่อมเป็นผู้ไม่สำรวมแล้ว ความโลภและสภาพมิใช่ธรรมะ จงอย่ารบกวนท่านเพื่อความทุกข์ตลอดกาลนานเลย จากพระสุตตันตปิฎก ขุททกนิกายคาถาธรรมบท มลวรรค เรื่องอุบาสกห้าคน